แข็งแรงพี่น้อง ครับ พี่น้องเราก็ค่อยเข้ามาเนี่ยพี่น้องเด้อไม่ต้องรีบร้อน ถวายแล้วแล้วก็รับธง ธง ครับธงคาถาพันเทพมหาชาติครับ โอ้พันคาถาด้วยพี่น้องเป็นพันคาถาเป็นนางกวักเนาะ กวักเงินกวักทองกวักสิ่งที่ดีเข้ามาหา ครับ สิ่งที่เป็นมงคล ส ที่เป็นมงคลขอให้เพิ่มพูนขอให้เพิ่มพูนทำอะไรก็พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาเนาะ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังปกป้องคุ้มครองปกป้องคุ้มครองวิถีชีวิตของเรา